สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาครับมื้อนี้ ย่างกบแล้วก็สิป่นครับพี่น้องป่นกบป่นกบนี่ครับ นี่ ครับป่นกบ ย่างแล้วก็มาต้มอีกครับสิป่นครับพี่น้องต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะ นี่ครับป่นกบนี่นะ พี่น้อง เดี๋ยวไปชมตอนหนุ่มบุรีรัมย์ป่นเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องนี่หลังจากต้มแล้วครับพี่น้องนี่มื้อนี้สิมีเมนูครับมื้อนี้สากไง ครับเชฟ ครับ สูตร บ่าวบุรีรัมย์ครับ
ป่นกบป่นกบ
นี่ป่นกบครับ เอามาจากบ้านพุ่นละให้น้องไปแล้วเลยเหลือไว้จะ7-8ตัวพี่น้องไว้สตำป่นครับ นี่ตำพริกนี่ครับพริกที่เฮาต้มครับ มีพริกเขียวพริกแดงกระเทียม
ต้มเอาบ่เนี่ย
ต้มเอาบ่ได้คั่ว เพราะว่าโอ้เก่งเทตาเด้พี่น้อง
ถ่ายป่นบ่เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนตำนี่นะพี่น้อง ฟังเสียงเอาพี่น้องแซ่บๆเนาะมา มื้อนี้กิ
ใส่พริกไม่ต้องเยอะ
นป่นกบนำกันนี่ใส่พริกน้อยๆ2ประมาณ5-6เม็ดครับพี่น้องนี่ผักครับ
ผักหลายๆ
ครับพี่ไว้เฮ็ดป่นกบ เนี่ย มา กระเทียมหนึ่งสูตรหนุ่มบุรีรัมย์ครับป่นกบแต่ป่นปลาหนุ่มบุรีรัมย์ที่ขัวอยู่ป่นปลาทูขัวแห้งถ้าป่นกบใส่น้ำแล้วพี่น้องกระเทียมบ่ต้องขัวครับตำสดๆใส่จักหัวหนึ่งครับแล้วก็ตำแหลกๆพี่น้องมันสิหอม ต้นหัวหอมแล้วค่อยต้ม
ถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้
นี่ถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ พริกอย่าตำแหลกแห้งครับนี่มาพี่น้อง
เอาตักตวงใส่
นี่ป่นกบ หนึ่งตัว สองตัวกบน้อย
กบน้อยพี่น้องบ่แม่นกบเฒ่าเด้ กบน้อย
สามตัวสี่ตัว ย่างไปแล้วพี่น้องแต่ก็มาต้มอีกน้อย
ย่างแล้วเราก็เอามันต้มน้ำปลาแดก
ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว ว้าเอาไว้ให้เจ็ดตัวอีหลีว่ะ พี่น้อง เขาก็ตำเลย ป่นกบ เป็นน้ำอ้วนยั่วจังน้อย จำเป๊ะจำเป๊ะพี่น้องบัดนี้เอ้ยแซ่บข้าวเหนียวมันกำลังหนึ่งคุณพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อน
โอ้ข้าวเหนียว
ครับ
หม้อข้าวเหนียว อันนี้เซฟกระทะรั่ว
หนุ่มบุรีรัมย์กำลังตำสูตรป่นกบก็บ่มีหยังครับต้มน้ำปลาแดกบักพริก หัวหอมกระเทียมครับต้ม
ใส่ผงชูรสหลายๆ
ผงชูรสยังบ่ทันใส่ นี่กบน้อยคือสิกระดูกบ่แข็งดอกพี่น้อง เฮ็ดคลิป
พอแล้วบ่ต้องเอาแซ่บปานใดดอก
อ๋อบ่ต้องเอาแหลกบ่ครับ
แซ่บอะไรมันบ่แซ่บ
นี่ ใส่บักนาวบ่
เอานัวๆนี่แหมบ่ต้องใส่ผงบ่ต้องใส่มะนาว
น้ำปลาจักหน่อยก่อนเนาะ
เอาแล้วแต่สูตรเอาแล้วแต่สูตร
บ่แล้วแต่
อันนี้โอ้ผงนัว
โอ้ มันคือเหี่ยโอ้ บ่แซ่บบ่เนาะ
บ่ได้เหี่ยดอก แต่จงใจนะเนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสโหลลงเด้ ต้องใส่น้ำเยอะนะ
ป่นกบมันต้องใส่น้ำจ้ำ มันบ่แม่นป่นปลาทูป่นแห้งเนี่ย นี่น้ำจงเลงจังซี้เนี่ยแค่นี้ก็บ่จงเลงดอกพี่น้อง
ซิมเบิ่งได้ไหม
พอดี
พอดีละ
เดี๋ยว
ใส่ละถ้วยเธอ
นี่ไงอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องหน้าตาเอาเบิ่งกันชัดๆเลย
ป่นกบป่นกบ
เบิ่งกันฮอดกระดูกเลย เอา ตักๆคือใส่ละถ้วย ลืมเอาถ้วยไปส่งยานางเลย
เอาดิ
ถ้วยยานางนี่เอาไปส่ง เอาใส่ถ้วยน้อยเอาเจาะนะ
ชิมก่อน
เบิ่งสีหน้าคนซิม
สุดยอด ใส่บักนาวจักหน่อย จักหน่อยให้มันหอมบักนาวซื่อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักก็อย่าใส่เถอะเพราะหนุ่มบุรีรัมย์ใส่มันหอมบักนาวซื่อ นี่ น้อยเดียว ให้มันหอมบักนาว มันนัวแต่อันปลาแดกอยู่ให้หอมน้ำปลาจักหน่อยโอเคแซ่บแม่ใหญ่สอน นี่ ป่นกบเมนูง่ายๆมื้อนี้มีแต่ป่นกบล่ะพี่น้อง กับ หมกหน่อไม้แม่หมกหม้อ ครับซุปหน่อไม้หนุ่มบุรีรัมย์แต่เช้าพุ่น แล้วก็สิมีเพิ่นแกงอิหยังเกาะใส่กระดูกหมูไหมเฮ้ย
แกงปี
แกงปีกล้วยใส่กระดูกหมู จั่งซี้เลยแซ่บ แซ่บป่นกบพี่น้องนี่ เฮ้ย ใส่ถ้วยน้อยๆ ตอนเป็นตอนเลยพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆพี่น้อง ได้ป่นได้แจ่วกินก็แซ่บแซ่บเนาะ น้ำนัวมันอยู่หม้องใต้ครกนี่ล่ะ
พอแล้ว ขูดเอาคักเอาแน่ไร
ไปชมตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาไปเทิงผักนี่
เอาแยกดูแยกมันให้มันมีคน
เอา
เดี๋ยวมันสิโลลงนี้
เนี่ย โอ้ย
นี่พี่น้องโอ้
ป่นกบเสร็จเรียบร้อย
ป่นกบ
อยากกินบ่พี่น้องกับข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วครับมีเท่านี้ นี่แล้วก็แกงนี่ครับแม่นมบุรีรัมย์แกงนี่สาวนครพนม แกงปีกล้วยใส่กระดูกหมูครับครับพี่น้องแซ่บคือกันปีกล้วยใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมู ไว้ไปกินนำกันเด้อจ้ะเด้อ
ครับแล้วไปกินน้ำกันเสร็จแล้วครับล้างครกล้างเขียงก่อน
นะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มานี่ครับเมนู กิน นี่ครับ ป่นกบครับพี่น้อง ป่นกบ อันนี้หมก หม้อหน่อไม้ครับ อันนี้แกงปีกล้วยใส่กระดูกหมู อันนี้ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ตั้งแต่เมื่อวาน
ครับแช่ตู้เย็นกับข้าวเหนียวครับหนึ่ง นี่ข้าวเหนียว มาครับมากินนำกัน แซ่บๆยามดึก ยามดึก มาครับ ซิมป่นกบกันเลยนี่
มาแม่กินข้าวก่อน
นี่ ซิมป่นกบ
เอาข้าวมาให้กินไหม
ป่นกบ เขาจำเอา พี่น้อง นะ จำแห้ง
อ๋อ
ชิมเหมือนกันเนี้ย
ลองชิมก่อนเป็นอะไร
ครับ แกงปลีกล้วยพี่น้องว่าสิตำน่ะ แม่เพิ่นเลยมาแกงใส่กระดูกหมู เอาเลยเด้อ ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ แช่เย็นไว้
ปีมันมีอยู่บ่คือบ่ตักปีมานะ
หมดแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว ป่นกบ ป่นกบ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นัวบ่
โห กบน้อยๆเดี๋ยวใส่ผงชูรสจังหลายก็สินัวตัว
มันนัวปลาแดกบ่ได้นัวชูรสถามว่านัวนัวบ่ เนาะพี่น้อง ชูรสมันเหี่ยผู้ใดปาดถุงไว้บุ
อยากเค็ม
หอม
แบบแค่น้ำปลาตอนท้ายมันพอดีแล้วเธอแหละ กินข้าวเหนียวซ้ำพี่น้องเอ้ยดึกละ
นัวหน่อยเข้มๆเพราะว่า ป่นกบพี่น้องมาครับ มากินนำกัน
กินสองคนมื้อนี้ แม่บ่อยาก
บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย มื้อวานก็ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง เทิงกินข้าวกุ้มอยู่พี่น้อง เทิงกินข้าว เทิงขายของเทิงประกอบของยกขึ้นรถลูกค้าให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งทุกอย่างเลยครับพี่น้องวัน นั่นแหละ ชีวิตของหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดงานแต่ละมื้อพี่น้อง ถ้าไปบ้านลูกค้าก็ไปส่งของจั่งซั้นนะครับ ประกอบให้ลูกค้าจั่งซั้นนะครับ หัวหอย เอาบ่ ต้มแล้วก็เคี่ยน เผามาเคี่ยนใส่แล้วก็หนุ่มบุรีรัมย์ต้มใส่น้ำยานางไว้ครับ แล้วก็ไว้ทำหมก ทำหมกก็ได้ ซุปก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้หนุ่มบุรีรัมย์ซุปใส่หัวหอย เผ็ดบ่พอ ที่แรกมื้อนี้แม่หนุ่มบุรีรัมย์สิแกงอันนั้นเด้ ที่เบิ่งในอันเมนู สิแกงจิ้งหรีดใส่อันหน่อไม้ส้มพี่น้อง ตอนหนุ่มบุรีรัมย์บ่ทันกลับมา คอยติดตามมื้ออื่นพี่น้อง แกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้ม
ไปกันเบิดแล้ว ข้าวเจ้าบ่กินเลยค่ะ
อืม
ข้าวเจ้าบ่กินกันเลย บ่รู้ว่ามีข้าวเหนียวเว้ย เลยบ่ได้เบิ่งเลย
มางุมไว้แต่มื้อเช้าพู้นเนาะ
ไปงมไว้เนาะ มันนึกว่างมหยัง
มุมในหม้อค่ะเขาก็ไม่ได้เปิดเบิ่งได้เขาก็ไม่ได้ฮู้ว่าเข้ามา
เอ้ยไผสิได้ไปเปิดเบิ่ง บ่บอกว่าอย่าหุงข้าวเด้อน่ะ มื้อเช้ากินกับแกงขี้เหล็กพอดีน่ะ
ป่นกบพี่น้อง
ป่นกบจำแหงไม่ได้
เป็นหยัง
นัว
แล้วว่าผักหลายแซ่บเธอกินคำใหญ่เธอว่าย้านอ้วน
กบมันหน่อยพี่น้องหน่อยๆหน่อยๆเข้มๆ
เสียงอิหยัง
อาบน้ำแล้ว
อ๋อเสียงไอ้โออาบน้ำ พากันเสียผู้ละหลายผู้ใดได้
นี่แม่ กับแม่
นี่ได้300หนึ่ง เมื่อวานก็ได้400มื้อนี้ก็300 700แล้ว
ท่องคาถาเลยจั่งสู้เขา เขาบ่ท่องบ่สู้ดอก ท่องคาถาเอิ้นเงินเลย ทางโฮมธรรมังโฮมสังฆังล้อม นาตาวินาศสันติเลย ที่เข้ามับมับมับเลย
<laughs>
เอ้า บ่ท่องสู้ยายแมวบ่ได้ เพราะว่ายายแมวเอาคาถาแม่ไปคือกัน
ท่องคาถาแล้วพี่น้อง ไม่อยากได้เงินบ่ต้องเฮ็ดงานหรอกนั่งแล้วท่องคาถา
เอ้า ถ้าท่องมัน ถ้าเล่นเขาให้ท่องเลยล่ะ มันก็เข้าได้ล่ะ
อืม หั่นกระดูกพี่น้อง
พ่อใหญ่ชาติมาเอาหมกหน่อไม้ไปว่ามันเบิดบ่เบิด
หัวปีแม่แกงจังหัวสองหัวเลยนะ
สองหัวยังได้ส่ำนี้
อืม
นี่นัดว่าสองหัวยังคือได้น้อยแท้ ก็มันบ่มี
มันแก่เนาะ
อืม ป่นกบเป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ นี่แม่ บ่ได้ด่าออกกองเนี่ย
แซ่บเนาะ
กินข้าวอยู่ก็หยอกกัน
อืม จะลองตัวผมแม่
บ่เค็มหรอกนัวปลาแดก
อืม แม่บ่กินกบ
เอ็ด
บ่กินแต่โดนแล้ว
คือเจ้าเอ็ดอัน ลูกอ่อนเมือ
บ่ เอาลงมันมักใส่น้ำปลาทิพรสสิดลงน้ำปลาแดกมันก็เค็มอยู่แล้ว
เออ
มันมักสิดลงซั้นแหละ
เพิ่นสิลมมันจะหอมเพิ่นว่า
อืม
ลืมเบิ่งน้ำลงตู้เย็นเลยค่ะแม่
อืม
ท่วมกล่องนี้เลย
ไปตามมาอีกเดี๋ยวสองตอนนี่กินให้มันหมด
ตักให้
เพราะว่ามันติดเสียแกงกันหมดเนี่ย
บ่เสียดอกแกงบ่ได้ใส่บ่ได้คนหอม
พี่น้องแซ่บ อาหาร อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องแซ่บ
โอ้ย
แม่นถึงที่เจ้าของเลย แม่นมีแต่สิอีตีบ่ได้ตายตายบัดทีนี้ โอ้ยตีไปก็ ตีแม่นเนาะมัน
ซุปหน่อไม้
เลยอดสวัสดิ์ตัดไปนี่เถอะ
เป็นยังมันตื่นรู้ตอนแรงอ่ะ
ตอนแลงจ้ะ
ตอนดึกน่ะมันตื่นดุ มันต้องมีนมเลย
เอามันนั่นบ่กินนมเด้ยามเว็น มื้อนี้ก็ส่งนมให้สองเที่ยนั่น ทำมับพอดี ยามเว็นบ่ค่อยกินนมยามคืนก็เล่งนมนะ
โอ้แซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเรา มีแต่เมนูอีสานเลย อันนี้หมกหม้อหน่อไม้ครับใส่หมู อันนี้ซุปหน่อไม้ อันนี้แกงปลีกล้วยใส่กระดูกหมูป่นกบ ที่เด็ด
เดี๋ยวโอก็กินข้าวนะ
มื้ออื่นทอดปลาส้มนำแล้วก็แกงจิ้งหรีด ทอดปลาส้มอันนั้นนะ กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บเด้
แกงปลีกล้วยพี่น้อง <coughs> หมดแล้ว ซุปหน่อไม้
เอาไปร้านมื้อน่ะ ให้กลับไปร้านมีคนกินอยู่
มันโกมเหรอ เขาก็แล้วเงินอันนี้ตัว น้ำเก่า
รสชาติเลามักหมกหน่อไม้เลากินข้าวแล้วบ่
พี่ชายหรือพี่โอกิน
เราเอาไปสู่หน้าบ้านกินเลาว่าคือแซ่บคักแต่ว่า มื้อนั้นเลาก็หมกปลาไปหมกหนึ่ง
เอามาอาหารลาวๆแบบพี่ชาย เดี๋ยวถ้าเราอินเราอิซะ3 ชั่วโมงก็ยังบ่ได้กินเลย ถ้ากินน้ำเรา
ครับ เอากันเนาะผักกันผักกาด
เห็นผักกาดขาวว่าสิเฮ็ดสุกี้กินอยู่
เฮ็ดก็ได้เส้นก็มี
ใส่หมูสับ
เอ๊ะกินปะ
ใส่กระดูกหมู บัดนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดว่าสิเฮ็ดกินกับบักเต้มื้อวันเลยบ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้กินซ้ำ
อ๋อ ยิ้มละ
ยิ้มตัวกระดูกกองจนทน
ผู้หัน บ่เบิ่งเจ้าของ เนาะพี่เนาะ
เขาทวงตามแม่
อืม
เปรียบใส่กันโดด
เนาะ เราแต่หมู่บ่เบิ่งเจ้าของ
น้องพี่น้อง ต้องเป็นกรรมการ
มาเปลี่ยนให้แล้ว ตัวกันเนาะ
เฮ้ยปีกล้วย ลงข้อดี
เศษอาหารมันจะเข้าจะบดแนวเด็กเลย
เอานั่นน่ะม่วนนั่นน่ะ น้ำม่วนปาก ยายแมวเราสิสั่งตัวอันแนวหนหินปูนนี่เอิ้นก็สิสั่ง เห็นเฮามาก็มีแต่คนสิสั่ง
เนี่ย
แนวขจัดหินปูน
จะสั่งอะไรเราไม่ ว่าท่านได้ใส่อยู่
เขาเบิ่งคือกันเขาสิสั่งคือกัน เขาบ่ทันได้สั่งทางนี้สั่งมาแล้วเขามาเห็น
ครับพี่น้อง ลืมคุยกับพี่น้องเลยไม่มีคำสิบอกแล้ว
มันมีสองกลิ่น ชอบใช้เลยยาสีฟันเฮาเบิดละมือ
ซองกินนี่แบบใด ยาสีฟันทั้งหมดบ่
ยาสีฟันทั้งเบิดแต่มันมีสองกลิ่นกลิ่น
มีกินหนึ่งกินแขวหลุดออกเลย กับกินหินปูนหลุดออกเลย ให้เรียกเอา เหลี่ยมได้ปวดเอาไปจ่อเหลี่ยมนั่น
ถ้าขวดมีงามอ่ะ
หลุด หลุดออกเลย
ปวดเป็นตาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ด คือลูกระเบิดดีแท้
น้องพี่น้อง
ก็สิหลุดออกเลยตัวลม ลมกบเห็น
อิ่ม สุดยอด
อ๋อ
แซ่บหลายพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อคลิป ป่นกบ ที่เด็ดแซ่บ
เบ้ยคุณนกสเปโตเลย
เนี่ย หัวหอย เสียดาย อื่นก็อุ่นข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าก็มี มาไว้แต่มื้อเช้าอุ่นข้าวเหนียวแม่เพิ่นบ่เห็นงุ้มฝาไว้ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องตอนนี้
เทสไหนแล้วจะไปกิน
มีคนเข้ามาตามถึง1,000 3,000 Subscribe แล้วเด้อพี่น้องเด้อขอคนละ1ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อซอยหนุ่มบุรีรัมย์แหน่ขอคนละ1ชั่วโมงครับเบิ่งคลิปหนุ่มบุรีรัมย์ให้แหน่ครับคนละ1ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อคนละ1ชั่วโมงขอหน่อยครับคลิปนี้ครับพี่น้อง
อ่ะ เทลงนี่จะเอาไปกิน
ครับถ้าหนุ่มบุรีรัมย์ผ่านก็สิมีคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับเหลือแต่ชั่วโมงครับตอนนี้เหลือชั่วโมงไม่ถึง 2,000 ครับเหลือ1,000กว่าชั่วโมงครับพี่น้อง ครับซอยเป็นกำลังใจเชียร์ติดตามหนุ่มบุรีรัมย์นะครับขอคนละ1ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องเบิ่งให้ถึง 3,000 คนติดตามครับพี่น้อง 3,000 Subscribe เนาะ 3,000 คนติดตามครับพี่น้องกับหนุ่มบุรีรัมย์กับที่ผ่านครับขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
เทลงนี่